ฟังไว้นะ ซื้อเองนักเลงพอ สวัสดีครับผม วันนี้กับรายการติดอ่างอีกเช่นเคย ผมบอกว่าวันนี้ผมจะมาทำ challenge อีกแล้ว แต่ challenge เนี้ยผมบอกว่า
หนัก
มันหนักแล้วมันก็ถ้าใครโดนเนี่ย ผมพูดได้เลยว่าเละแล้วก็แบบว่าล้างยากอะล้างยากจริง
คือฮอม
แล้วทำไมใส่เสื้อตัวนี้มา
ไอ้ที่ใส่เสื้อมันเนี่ย
ใส่เสื้อ
ใส่เสื้อมันเนี่ยไม่ใช่จะไปเตะบอลนะ แต่เราจะมาเลอะด้วยกัน
พร้อม
ชื่อเกมนี่ชื่อว่าเกมวัดดวง กติกาคือมาดู นี่จะมีอันนี้คือน้ำปลา อันนี้คือ
โอ้โหนี่หนักนะน้ำปลา
ปลาร้า
ปลาร้า
น้ำมันพืช
แต่ละอัน
และนี่คือเงินรางวัล 1,000 อันนี้ไงเดี๋ยวมาพวกเราอะนะ จะมาวัดดวงกัน ว่าใครอะจะโดนอันเนี้ยจะโดนอันเนี้ยถ้าเกิดว่า ใครดวงดีก็รอด ใครดวงล่องจุนก็ยับอะเขาพูดเลยว่ายับอะมาดูว่าใครอะมันจะรอด ไปดูกันไปกลับหลังหัน
สวยแน่เลยเนี่ย เหมือนจะแย่อันนี้อ้าวไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
พี่ปูจะเลือกอันไหน แล้วพี่ปูไปยืนตรงนั้น
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อ่ะมานี่เลือก
1,000 กิโล
พี่วา
โอ้โห
เดี๋ยวลากแบบหนัก
ไม่ได้เลือกมึงอะ
คนสุดท้ายมึงจะเป็นคนแรกที่จะบอกว่าเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนโอ้โห
เปิดให้กล้องดูเดี๋ยว
เกินไปเวอร์
เปิดให้กล้องดูก่อน
หนักถึง
Okay. Yeah.
ว้าว
อ่ะ
ถึงกับสุดเลย
ว้าวว้าวว้าว
พี่วา acting ดีว่ะ
โอ้โหเย้
acting ดีจริง
วันเนี้ยโชคร้ายมากเลยอ่ะ โอ๊ยทำไงดีวะ
เก่ง acting เก่ง
สรุปเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนสิ
เปลี่ยนกันอันไหนอ่า
พี่ปูเลือกครับ
แต่ของไม่ดีเลย
ที่จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนวะ
สูตรน้ำมันเปล่าสูตรน้ำมันเปล่าสูตรน้ำมันเปล่า
ไอ้เหี้ย ไอ้สัส
พี่บูเปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
เปลี่ยนอันไหน
เอาของตัวเองดีกว่ามั่นใจของตัวเองดีกว่า
กลับไป
โอ้นิกไม่อยากได้เงิน
อ่ะพี่วา
ขอเปลี่ยน
ตื่นเต้นใช่ไหม
เปลี่ยนนิก ไป
เหลือมณี แล้วมณีเลือกที่จะเปลี่ยนกับใคร
เมื่อกี้พี่วาเปลี่ยนของใครนะครับ
ไอ้นิก
พี่แม่งทะลุ การมาเนี่ย
พี่วาไปเปลี่ยนกับพี่นิก เดี๋ยวขอเอา อันนี้ครับ
ตอนนี้จบละ
โอ้ย เหี้ย หนักอึ๋งเลย
มาเปิดร้านขายน้ำมันด้วย
โอ้ยน้ำปลาเค็ม
เอ้ยปะ
กูไอ้หนีรอด
โอ้หน้ามัน
ฟ้ามีตาครับผมแล้ววันนี้ก็มาถึง และนี่คือเงินรางวัลของผมครับผม แลกกับที่ผมโดนมาทั้งอ้วก ทั้งวิปครีมทั้งอะไรนี่รางวัลของผม นี่รางวัลของผมนี่ดูของพวกเขานี่
เอาไปทำกับข้าวสบาย
โอ้โห
ไปทำกับข้าวต่อ
นี่
ครบเลยปะ
ซื้อนู่นถ้าอยากกินส้มตำไป ไปส้มตำไป ร้านเลย
ฟังไว้นะซื้อเองนักเลงพอ เอาละครับตอนนี้เกิดปัญหาแล้วเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยไม่มีใครยอมเข้าไปล้างก่อนก็เลยต้องใช้กติกาสากลแล้วคือการโอนให้ออก ใครออกก่อน มึงต้องเข้าไปล้างคนแรก แล้วอยู่ข้างในนะยังไม่ต้องออกมานะอยู่ข้างในจนกว่าจะล้างครบ3 คน
1 2 3
ล้างผิดไปก่อน
1
2 3 1 2 3
เฮ้ยพี่น้องอ่ะ1 2 3เฮ้ย2 3
เฮ้ย2 3
ปลาร้ายืนยงวันนี้มันแน่ๆนี่สปอนเซอร์เข้าได้นะพอลาเสร็จหรือจะโฟมล้างหน้าล้างตัวสบู่เข้ามาเลยวันนั้นน่ะหน้ามันแน่หน้ามัน
อยู่เป็น
เละแน่ๆพร้อมกันยังพร้อมแล้วไปทำ MV กันเลย ทำไมเธอถึงใจ ร้ายกับฉัน
ฉันไปทำอะไรให้เธอปวดใจ
ขวดใหญ่ซะด้วยใหญ่ซะด้วย เหมือนตกถังน้ำมันอ่ะ เหมือนไปบ่อซาอุแล้ว
โอ๊ยมันนะ ไอ้หัวยันไข่ยันหำมาไอ้สัตว์นี้เนี่ย
โอ้โหว่าจะหมด
ฉัน ทอดกลางมันอะไรนะ
ก็บอกว่าจะเปิดอันใหญ่ให้บอกไม่เอารูใหญ่อยู่แล้ว
หัวมันแน่เนี่ย
เหมือนไอ้เนี่ย ใครบอกนะที่เป็นลูก ทอดอะ
เอา
เดี๋ยว
โฆษณาแว็กก็เข้าได้นะ
วันนี้เราโดนทำโทษ
น้ำมันพาย
ไม่ใช่ ทำไมวันนี้
น้ำมันพาย
EP นี้ทำไมปลาหมึกตัวใหญ่จัง เข้าได้นะ ไม่ว่ากันเดี๋ยวไปดู พร้อมอ่ะ
พร้อม
ลองรูปไปดิ
โอเคครับ
เอียงหน่อยเอียงมือหน่อย
ไปข้างหลังหรือเปล่าไปข้างหลังหรือเปล่า
มาข้างหน้ามาข้างหน้า
จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย มีคนช่วยกันเล็กหน่อยอ่ะ
คุณชายคิดครับรู้สึกไงบ้างครับผม
หอม ละมุน
เหมาะกับการปรุงอาหาร
เรียกว่า ถ้าเสยขนาดนี้ น้ำยาปรุงผมต้องเข้าแล้วแหละ ต้องมาแล้วแหละ
กลัวฝาหัก
อย่างนั้นก็ได้
ไอ้ขี้เดียว
น้ำปลาน้ำปลา
กลัวนะ
ปลา
โอ้โห
ใครขี้
น่าเปลี่ยนไปหมด
แล้วนี่ก็คือบทลงโทษสุดท้าย สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับ
ยัง
ไอ้สองเย็นไว้ก่อน
Strong.
สวยมากเลิศมากลูก
สวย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 
ทีมลูกเกดกลับมาแล้วค่ะ
มันนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้ด้วยแต่ตาไม่ไหวแล้ว
ไป
แล้วไปพบ กันใหม่ EP หน้า และ EP หน้า เพื่อนๆจะให้พวกเราทำ challenge อะไร นี่ คอมเมนต์มา แล้วเดี๋ยวจัดให้
ได้ ล้างห้องน้ำมัน
ทีนี้ปลาร้ามึงไม่เห็นอะไร
ไม่นอนไม่ได้เลย เดอะฮัก
ไอ้เท่ฉีกเลยอ่ะไอ้เท่
ไม่เอาเหม็น